สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Milk The Duck นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการดู speed ของอินเทอร์เน็ตของเครื่องของเรานะครับ ว่าณตอนนี้นะมือถือของเรานะรับอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่G หรือว่าเป็นตัว WiFi ที่เราต่ออยู่นะครับ ไปดูแอปที่เราใช้กันนะครับ ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเข้าที่ Play Store นะฮะ Play Store เนี่ยครับ Play Store นะครับ เข้าไปเลยครับ แล้วเราก็ค้นหา แอปที่ชื่อว่า Speedtest นะผมหาไปก่อนหน้านี้นะครับ Speed S P E E D นะครับ T E S T ติดกันไปเลยนะครับ กด Speedtest นะครับ มันจะขึ้นมาแอปแรกเลยครับ Speed by O O K เนี่ย Ookla เหรอ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมลงไว้แล้วนะครับ แต่คนที่ยังไม่ลงนะกด install ได้เลยนะครับ หรือกด get นะฮะ ทั้งฝั่ง Android แล้วฝั่ง iPhone นะครับ พอเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ รอมาโหลดแป๊บหนึ่งเพื่อมันจับสัญญาณต่างๆนะครับ เราเพียงแค่กด go ตรงกลางหน้าจอนะครับ แล้วก็รอเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเน็ต True สาม บี บี AIS TOT อะไรก็แล้วแต่นะ มือถือทุกค่ายนะ ก็เราก็จะเห็นว่าตอนนี้speed ที่เราใช้อยู่นะหน้าที่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้เลย อินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่นะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับอย่างของผมนะครับ ยี่สิบหก เมกนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ อันแรก ส่วนอันสีชมพูอันนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งอัปโหลด ก็คือฝั่งที่เราอัพข้อมูลขึ้นไปยังอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าเราได้ความเร็วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ หก เมกนะฮะก็ตรงนี้สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะก็เนี่ยครับง่ายๆแค่นี้ แล้วตอนสุดท้ายมันก็จะสรุปให้เราดูนะครับว่าด้านบนนี้ว่าเราเราอัปโหลดดาวน์โหลดนะฮะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเนี่ยครับฝั่งนี้ดาวน์โหลดคือ ยี่สิบหก เมกนะครับ อัปโหลดอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสอง เมกนะครับ ก็ไปทดลองใช้กันนะครับในเอ่อของที่บ้านก็ได้ครับ อินเทอร์เน็ตบ้าน WiFi นะครับ หรือว่าจะเช็คของเอ่อ สี่G ห้าG อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถ test ได้หมดเลยนะครับ ด้วยโปรแกรมนี้นะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ bye ครับ